สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับผมจักรินรถมือสอง วันนี้ขออนุญาตนะครับ อัปเดตนะครับ Toyota Corolla Altis นะครับ 2017 นะครับผม <coughs> พี่น้องท่านใดสนใจก็มาชมกันได้นะครับ รถอยู่บ้านแต้ ตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับ ราคาตั้งไว้ที่ 169,000 บาทนะครับ เป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ ย้ำ <coughs> เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ พี่น้องสนใจก็จะมาทดลองขับก่อนก็ได้นะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ มือแรกเลยนะครับ นะครับ 169,000 บาทนะครับ มีบริการขับส่งทั่วประเทศครับ นะครับ ตะเข็บเดิมนะครับผม ครับ ย้ำนะครับ เป็นแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ ใช้น้ำมันและ LPG นะครับผม รถไม่มีอุบัติเหตุนะครับ 2017 แท้นะครับผม เป็นรุ่นปุ่มสตาร์ทนะครับ ระบบดิสหน้าสี่ล้อนะครับ ตะเข็บเดิมนะครับ นะครับ <coughs> ภาษี 68 นะครับผม คันนี้ ภาษี 68 กระจกหน้าเดิมนะครับผม กระจกหน้าเดิมนะครับ กระจกหน้าเดิมนะครับ โตโยต้า ทุกบานเป็นของโตโยต้าหมดเลยนะครับ สีอาจจะไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะครับ เป็นสีควันบุหรี่นะครับ ท่านสามารถเอาไปเปลี่ยนสีหรือทำสีใหม่ก็ได้นะครับผม ราคาสุดประหยัดนะครับ 169,000 บาท ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับผม ราคาให้ไปส่งก็รวมส่งรวมโอนได้เลยนะครับคันนี้นะฮะ 169,000 รวมส่งรวมโอนให้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องอยากได้รุ่นนี้นะครับผม เป็นรุ่นปุ่มสตาร์ทนะครับ 1.6G เครื่อง 1,600 นะครับ ปุ่มสตาร์ทตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ นะครับ นี่ มีฝาครอบเครื่องให้ด้วยนะครับผม เพจเลขอะไรอยู่ครบหมดนะครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับ ใช้น้ำมันและ LPG นะครับ คันนี้ผมยังไม่ได้ล้างห้องเครื่องนะครับ ก็สนใจก็มาชมกันได้นะครับนี่ นี่ก็มาตั้งแต่โรงงานเลยนะครับ แผ่นกันความร้อนนะครับผม เป็นน้ำมันและ LPG นะครับสำหรับคันนี้นะครับผม ฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงท้ายเดิมนะครับ สนใจก็มาชมกันได้นะครับผม ดูรถที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 ครับผม 0933736126 เป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ น้ำมันและ LPG 2017 แท้นะครับคันนี้ครับผมเป็นรุ่นปุ่มสตาร์ทนะครับผมหน้าเดิมหลังเดิมรถไม่มีอุบัติเหตุนะครับคันนี้วิ่งทางไกลได้เลยนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศครับขอบคุณครับ